สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ วันนี้นะฮะไปส่งรถนะครับ นี่เพิ่งออกนะครับ วันนี้นะครับวันที่เราถ่ายทำเนี่ยกอล์ฟขับรถจริงๆอ่ะไปส่งสองคันนะครับ เดี๋ยวคันนี้ไปส่งใกล้ๆก่อนนะครับ เป็นตัว Wildtrak ขับสองเนาะ Bi-Turbo นะครับ เดี๋ยวเราไปส่งใกล้ๆก่อนห่างจากโชว์รูมประมาณ ยี่สิบ โลเองมั้งนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมานะครับ เอารถที่โชว์รูมนะครับ แล้วก็ไปส่งอีกคันหนึ่งนะฮะ อีกอันหนึ่งนี่น่าจะพอสมควรอยู่ เพราะดูเปิดจากใน จี พี เอส เมื่อกี้ไม่ได้ดูกิโลนะ แต่ดูเวลานะประมาณ สิบ ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราลองขับยาวๆนะครับ ตัวคันที่ขับไปส่งยาวจะเป็น สี่คูณสี่ เนาะตัวนี้จะเป็น สี่คูณสอง นะครับ ไบเทอร์โบทั้งคู่แอบเสียดายนะเนี่ย ถ้าเกิดว่าได้ยิงยาวๆไบเทอร์โบทั้งคู่ลูกค้าจะได้เทียบอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ตอนเรามีโอกาสเราทำให้ลูกค้าดูทุกท่านอยู่แล้วเนาะ นี่เราก็มาเริ่มก่อนนะเรามาเริ่มก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าปั๊มน้ำมันก่อนนะครับ ไปเติมน้ำมันให้ลูกค้าก่อนนะครับมาเราเติมเอสโซตลอดแหละนะครับ เติมเอสโซตลอดเนาะ บี เจ็ด บี เจ็ด นะครับ เดี๋ยวยังไงฝากติดตามคลิปนี้แบบยาวๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ ก็นี่มาส่งรถลูกค้าแล้วนะครับนี่เนาะคันแรกนะครับ คันแรก ไบเทอร์โบขับสองนะครับเห็นไหมอันนี้ก็หล่อแล้วนะครับ รับชมคลิปรีวิวพรุ่งนี้นะครับอ่ะอันนี้นะที่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอไปรับชมต่อนะครับ คันที่สองจะเป็นขับสี่นะครับไบเทอร์โบสีขาวเหมือนกัน ต้องบอกกันเลยสียอดฮิตที่กับขายเลยนะครับ ก็จะเป็นสีขาวนะครับ ก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ ว่าในคลิปนี้จะมีอะไรนะครับ อันนี้เราก็มาอยู่ในรถคันที่สองนะครับ ที่เราจะไปส่งมอบนะครับ ก็เป็น Wildtrak ครับ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo นะครับ เกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับ เป็นตัว สี่คูณสี่ นะนี่เราเติม เดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำมันนะครับ อันนี้เติมออกมาก่อนเนาะวิ่งมาแล้วก็ แปด นาทีกว่านะครับ เราจะไปตัวเมืองก่อนนะครับ เพื่อจะไปเอารถแล้วค่อยไปส่งมอบลูกค้านะครับ เพราะบ้านลูกค้าเลยจากตัวเมืองไปนะ จุดตัวเมืองที่เราตั้งเอาไว้ก็ประมาณ เก้า ชั่วโมงแหละนะครับ หกร้อยห้าสิบ กว่าโลนะครับ อันนี้ก็ทริปนี้ก็วิ่งยาวๆเนาะ คันแรกที่เอาไปส่งเนี่ยคือใกล้ที่ทำงานเลยแหละนะครับ ตัวนั้นก็เป็น Wildtrak ขับสอง Bi-Turbo นะฮะสีขาวมุก คันนี้ที่เอาไปส่งนะครับ ก็เป็น Wildtrak นะครับ ขับสี่ Bi-Turbo สีขาวมุกนะฮะ ล้อเดิมนะครับคันนี้ล้อเดิมนะฮะล้อเดิมยางเดิมนะเนี่ยวิ่งนะความเร็วประมาณร้อยวิ่งเงียบๆครับสบายๆประหยัดน้ำมันนะฮะก็เดี๋ยวดูกันนะครับว่าอัตราการบริโภคน้ำมันนะครับคลิปนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ นะครับเราก็ขับมาสามร้อยห้าสิบสองโลแล้วนะครับสี่ชั่วโมงจะสี่ชั่วโมงครึ่งนะครับสิบสามกิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ เย็นแล้วนะครับ วันนี้เราจะไม่ยิงยาวไป ยันส่งลูกค้านะครับเพราะว่าที่ที่เราไปส่งเนี่ย แค่ไปไปตัวเมืองก่อนเนาะยังห้าทุ่มแล้วเลย นะครับแล้วเส้นทางที่เราจะไปเนี่ย ผมเปิดดูใน จี พี เอส มันมีทำถนน นะครับมันมีทำถนนแล้วก็พรุ่งนี้ไม่ได้ต้องส่งแบบเช้าหรือคืนนี้นะครับเราก็จะพักกลางทาง นะครับนี่ที่พักเราก็ วิ่งอีกกี่โลล่ะเอ่อ เก้าสิบหกโลนะครับประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับเราจะพักที่จังหวัดนี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวตื่นมาตอนเช้าเราก็ขับไปนะครับไป เอารถนะครับรถเช่าแล้วก็ไปส่งมอบลูกค้านะฮะ เพราะว่า ดูจากใน จี พี เอส แล้วมันมีทำถนนนะผมกลัวมันมีหินมีอะไรนะครับก็ พักดีกว่า เนาะ นี่พักดีกว่านะครับ นี่ก็ล้อเดิมยางเดิมนะวิ่งมา วิ่งมาพอสมควรนะวันนี้วันนี้เป็นการวิ่งที่แบบ อึดอัดนะรถใหญ่วิ่งขวาแช่ขวานู่นนี่นั่นกันนะครับทำให้เราต้องเร่งบ่อยนะฮะเร่งจังหวะแซงแล้วก็มันเป็นทางขึ้นเขาด้วยอะไรด้วยนะครับก็เร่งบ่อยอยู่พอสมควรนะแต่ก็สิบสามโลสำหรับขับสี่ก็โอเคนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับเดี๋ยวตอนไปถึงจริงๆเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะครับว่า มันจะ ตกกว่านี้นะครับหรือมันจะมากกว่านี้นะครับเพราะว่าผมวิ่งอยู่ก็ความเร็วจริงๆถ้าไม่ได้แบบเป็นโค้งเยอะขนาดนี้หรือว่าแบบไอ้นั่นก็ร้อยกว่าเหมือนกันนะ นะครับก็ยังไงฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ ครับแล้วก็วิ่งมาตอนนี้ก็ทุ่มกว่าแล้วนะครับก็ดูนี่นะครับ ระบบ Auto High Beam นะอันนี้ที่อยู่ในขับสี่นะครับที่เป็น Matrix แอล อี ดี นะนะครับเห็นไหม ดับเองแล้วนะครับ นะแล้วก็เปิดเองนะครับ จากที่ก๊อฟขับมาเนี่ยนะฮะ มันเปิดปิดด้วยตัวเองเนี่ย บ่อยกว่าตัวขับสองอีกนะ เพราะว่าตัวขับสองเนี่ยตอนมันดับเนี่ยมันดับทั้ง ทั้งดวง แต่ตอนเป็นตัวเนี้ยครับที่มันเป็น แอล อี ดี ตัวเนี้ยตอนมันดับ มันดับเป็นบางหลอด ดูสิ เห็นไหม ดูถนน ดูครับ เห็นปะ ตอนเข้าระยะ ดับแล้ว นะครับ เห็นไหมครับ อ่ะแล้วเราดูนะ เห็นไหม เห็นไหมครับ ไฟมันก็จะค่อยๆสว่างนะครับ ก็ วิ่งตอนกลางคืนเนาะก็เอาระบบนี้มาให้ดู นะครับก็สำหรับ คนที่ ซื้อตัวที่เป็นขับสี่นะครับแล้วหรือว่ารุ่นที่มีไฟที่เป็น Matrix แอล อี ดี นะ นะครับยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ เราก็มาต่อนะครับอ่ะอันนี้เพิ่งเติมน้ำมัน นะครับเพิ่งเติมน้ำมันออกจากปั๊ม เนาะปิดก่อนปิดระบบ ตอนผมขับมาส่งผมไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้เปิดหรอกครับระบบทั้งหลายทั้งแหล่เนาะอ่ะเราวิ่งมาหกร้อยเจ็ดสิบหกโล นะครับตอนนี้ก็ สิบสองจุดสี่ นะฮะ เก้าชั่วโมงเกือบเก้าชั่วโมงครึ่งนะครับก็เหลืออีกแปดสิบสามกิโลนะครับอีกประมาณชั่วโมง นิดๆก็จะถึงลูกค้านะฮะต้องบอกก่อนเลยนะอันนี้แบบ สารภาพในคลิปเลย คำนวณเวลาพลาด นะครับไม่รู้ว่าถนนมันทำแล้วมัน มันติดขนาดนี้เนาะ นะฮะมันก็เลยกลายเป็น เลทเลย นะครับเลทเลยอันนี้น่าจะไปถึงลูกค้าประมาณสี่โมงครึ่งเนาะตอนแรกน่าจะไปถึงสักประมาณสักสามโมงครึ่งอะ ประมาณเนี้ยนะครับเลทไปเกือบชั่วโมงเลยรถมันติดมันทำถนนแล้วมัน ปิดเยอะมากนะครับอ่าแต่ที่สำคัญที่วันนี้มาให้ดูนะครับเพราะว่าลูกค้าบอกว่าให้เติมน้ำมัน นะฮะให้เต็มถังแล้วก็ขับไปส่งเนาะนะครับเราก็อ่ะยังไงก็ได้เราบริการอยู่แล้วนะครับคันนี้ลูกค้าใช้แต่ V-Power ด้วยนะครับที่ก๊อฟจะมาให้ดูเนี่ยคือก๊อฟวิ่งมาเนี่ยนะครับเติมน้ำมันเต็มถังเห็นกิโลน้ำมันที่วิ่งเฉลี่ยได้ไหมเก้าร้อยสิบหกโลอ่ะนะครับอันนี้เป็นค่าเฉลี่ย นะครับค่าเฉลี่ยนะฮะ มันจะไม่เท่ากันทุกคน นะครับแต่ละครั้งเติมไม่เท่ากันมันจะจับจากการที่วิ่ง ถังล่าสุดนะที่เราวิ่งล่าสุดนะครับว่าเราวิ่งพฤติกรรมการวิ่งเราเป็นยังไงนะครับไม่ต้องตกใจบางทีแบบโอ๊ยก๊อฟเติมเต็มถังวิ่งได้เก้าร้อยพี่เติมเต็มถังพี่วิ่งได้เจ็ดร้อยหรืออะไรยังไงนะครับมันขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับการขับล่าสุดนะครับที่ รถคำนวณมานะฮะ วันนี้ก็ถ้าเกิด ใคร สัญจรลงมาทาง ทางใต้แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าอันนี้บอกเลยว่าผมลงมาทางใต้นะครับคำนวณเวลาดีๆ นะครับเผื่อใครแบบต้องใช้เวลาในการเดินทางลงมาต้องคำนวณเวลาดีๆรถติดมากนะฮะ แต่เราก็ขับมาอย่าง สบายแหละนะครับขับมาอย่างสบายนะรถเราอันนี้วิ่งล้อเดิมยางเดิมด้วยนะครับขับมาแบบนิ่มๆเลยเนาะ เดี๋ยวก็ถึงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าตอนถึงเนี่ยนะครับอัตราการบริโภคจะอยู่เท่าไหร่นะครับแต่ก๊อฟต้องบอกก่อนเลยนะจังหวะที่ก๊อฟเหยียบได้เนี่ยคือ มีมีร้อยยี่สิบอัพอ่าก็บอกก่อนเลยนะครับตอนก๊อฟเหยียบได้เนี่ยมีมีร้อยยี่สิบอัพ แล้วเหยียบปุ๊บเบรกเหยียบปุ๊บเบรกเหยียบปุ๊บเบรกเนี่ยนะครับเพราะว่าถนนมันที่เราวิ่งมาเนี่ยมันเป็นเขาเยอะ นะครับขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็ทำถนนรถติดนะครับทริปนี้อาจจะ การบริโภคน้ำมันเนี่ยอาจจะมีให้เห็นนะครับในตามคลิปเลยนะฮะแต่ก๊อฟจะไม่ไม่ตัดต่อหรือจะแบบ โหยพี่มันคือมันคือคำว่าประหยัดนะครับ ก็ให้ลูกค้าพิจารณาดูคนที่จะซื้อไปใช้นะครับอาจจะมีรถคันแรกหรือไม่เคยใช้กระบะนะครับแล้วก็ต้องลองคำนวณเวทดูเนาะนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านที่ใช้กระบะอยู่แล้วหรือเล่นพวกรถอยู่แล้วนะครับก็พิจารณาดูนะว่าท่านเปลี่ยนเนี่ยมากับรถแบรนด์นี้ออปชั่นขนาดนี้ราคาขนาดนี้อัตราการบริโภคเป็นอย่างนี้รับได้ไหมนะครับเพราะว่าตอนก๊อฟวิ่งเนี่ยก็วิ่งจริงส่งจริงจะดูได้จากหลายๆคลิปเลยนะครับไม่มีการทำเพื่อประหยัดน้ำมันเพื่อขายรถนะอันนั้นไม่ใช่นโยบายผมนะครับอ่า เราวิ่งจริงใช้งานจริงขับเร็วแล้วก็บอกขับเร็วครับเออช้าเราก็เราก็ช้าเพราะโดยปกติเราก็ขับเรื่อยๆอยู่แล้วครับแต่ถ้ามันจำเป็นต้องเหยียบ มันก็ต้องเหยียบครับอ่าแต่ว่าถามว่าเราไม่ได้เร็วแบบวีดว้าจนแบบอันตรายขนาดนั้นนะครับก็ซื้อรถกับก๊อฟก็มีบริการจัดส่งนะครับแล้วก็เนี่ยทุกคลิปที่ทำก็ให้พิจารณาดูนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าตอนถึงเนี่ย ตัวเลขจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ อันนี้เราก็จะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับเหลืออีก สี่ร้อย ห้าร้อย เมตรนะครับอีกหนึ่งนาทีลองดู ธรรมชาติจัดต้องค่อยๆขับ เดี๋ยวลูด เดี๋ยวลูดหลังรถลูกค้า นะครับ ผมวิ่งมาก็คงไม่ตัวเลขไม่หนีจากนี้แล้วครับเจ็ดร้อยหกสิบห้าโลนะครับสิบชั่วโมงครึ่งเนาะ สิบสองจุดสาม นะครับก็ อืม เราเข้ามาแบบ ธรรมชาติจัดนะครับเหมือนที่ก็บอกนะว่าทริปนี้ก็ขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขาเนาะตัวเลขก็อยู่ประมาณนี้นะครับก็ ไว้ให้พิจารณาดูนะนะครับ อ่าว่า ตอนท่านจะซื้อรถก็จะได้รู้นะครับแต่เหมือนที่ก็บอกแหละ นะฮะแต่ละสถานรถคันรถคันเดียวกันเนาะนะครับรุ่นเดียวกันแต่ถ้าเกิดสถานที่ในการขับ
อีกสองร้อยเมตรจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
อ่าสถานที่ในการขับมันไม่เหมือนกันนะครับภูมิภาคเอ่ยการแต่งเอ่ยคนขับเอ่ยแต่ละวันมันก็ไม่เหมือนกันอันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆนะฮะยังไงฝากลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นมาให้แล้วนะครับนี่ก็ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปด้วย หนทางที่ส่งบ้านลูกค้าตรงนี้นะครับ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
นี่ถึงแล้ว นะครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ